รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ English Social Life ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม และติวเตอร์ตูนคนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะติวเตอร์ตูนมีหัวข้อที่จะมานำเสนอให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือเรื่องของ global warming ค่ะ หรือภาวะโลกร้อนนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาดีๆ ข้อมูลอัดแน่นในวันนี้นะคะ เราไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง Which of the following is not a climate change? A. Flooding. B. Melting ice caps. C. Earthquake. D. Greenhouse effect. ข้อที่สอง Using cloth bags instead of plastic bags means to stop A. The planet. B. Temperature. C. Global warming. D. Vehicle. ข้อสาม Climate change is the most serious to our A. Industry. B. Pollution. C. Greenhouse effect. D. Planet.
ข้อ สี่ Volcanic eruption is one of the causes of global warming. A. Natural. B. Average. C. Several. D. Various. ข้อ ห้า Which one is not the cause of global warming by human? A. Produce gas carbon dioxide. B. Solar variation. C. Produce smoke from industry. D. Release methane by mining. ค่ะ ตอนนี้นะคะติวเตอร์ได้เตรียมบทความบทความหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะคะ ซึ่งติวเตอร์เนี่ยเตรียมข้อความนี้มาเพื่อที่จะอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ตระหนักถึงสิ่งที่เราทำนะคะ หรือสิ่งที่มนุษย์ได้ทำกับโลกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นติวเตอร์หวังว่านะคะ เมื่อเราได้เรียนและได้ฟังบทความนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนค่ะจะตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลรักษาโลกของเราตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบทความนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ What is global warming? The term global warming refers to the rise in the average temperature of the planet due to the accumulation of the greenhouse gases in the atmosphere as a result of various natural and human activities. These greenhouse gases, such as carbon dioxide and methane, have the tendency to trap the sun's heat in the atmosphere, in a phenomena referred to as the greenhouse effect, and contribute to the problem of global warming. อะไรคือภาวะโลกร้อน คำว่าภาวะโลกร้อนหมายถึงค่าเฉลี่ยอุณหภูมิที่สูงขึ้นของโลก โดยสืบเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของแก๊สเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นผลของธรรมชาติและกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ แก๊สเรือนกระจกเหล่านี้ เช่น พวกคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สมีเทนนั้น มีแนวโน้มที่จะดักเก็บความร้อนของดวงอาทิตย์ในชั้นบรรยากาศ ซึ่งในปรากฏการณ์นี้จะเรียกว่าภาวะเรือนกระจก และส่งผลให้เป็นปัญหาของภาวะโลกร้อน The main causes of global warming can be broadly categorized into two groups: natural causes and human causes. The natural causes of global warming, such as the solar variation, natural release of the methane gas, volcanic eruption, et cetera, do not cause much harm to the planet. In fact, these natural causes play a crucial role in regulating to the temperature of the planet. An absence of these would have resulted in frying conditions on the planet. สาเหตุหลักๆของภาวะโลกร้อน สามารถที่จะแบ่งเป็นประเภทกว้างๆได้สองกลุ่ม คือเหตุที่เกิดจากธรรมชาติ และเหตุที่เกิดจากมนุษย์ ธรรมชาติที่เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนก็เช่นการแปรผันของดวงอาทิตย์ ธรรมชาติเองก็ปล่อยแก๊สมีเทน การปะทุของภูเขาไฟและอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับโลกมากนัก อันที่จริงสาเหตุจากธรรมชาติเหล่านี้แสดงบทบาทที่สำคัญมากในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิโลก และการขาดสิ่งเหล่านี้จะมีผลทำให้โลกมีภาวะร้อนขึ้น The human causes of global warming, on the other hand, include several human activities which result in accumulation of various greenhouse gases in the atmosphere. These activities include pollution caused by vehicles and industries, methane released by mining, fossil fuels used in energy plants and cattle, rearing, depletion of oxygen as a result of deforestation, et cetera. It's obvious that cattle rearing generate more global warming than transportation. ในส่วนของมนุษย์ที่เป็นเหตุของภาวะโลกร้อนนั้น ในทางกลับกัน รวมถึงกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ซึ่งเป็นผลในการเพิ่มขึ้นของแก๊สเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ กิจกรรมเหล่านี้รวมถึงมลภาวะเป็นเหตุมาจากรถยนต์และอุตสาหกรรม แก๊สมีเทนถูกปล่อยออกมาจากเหมือง พลังงานเชื้อเพลิงที่ใช้ในโรงงานไฟฟ้าและการดูแลปศุสัตว์ การสูญเสียออกซิเจนถือเป็นผลของการตัดไม้ทำลายป่าและอื่นๆ ชัดเจนว่าการปศุสัตว์สร้างภาวะโลกร้อนมากกว่าการขนส่ง There are various examples of some of the most severe global warming effects on Earth. Increasing in overall air and water temperature. A definite imbalance of nature. Changes in climate. Sea level rise. The ice cap are melting faster. Carbon dioxide from nature increases. Simply being aware of the numerous things that can cause global warming is a great way to help people modify behavior which harm the atmosphere.
มีตัวอย่างของผลกระทบจากภาวะโลกร้อนในโลกใบนี้นะคะ การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิของอากาศและน้ำ การไม่สมดุลของธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น แผ่นน้ำแข็งละลายเร็วขึ้น รวมถึงคาร์บอนไดออกไซด์จากธรรมชาติสูงขึ้น การตระหนักถึงสิ่งต่างๆที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เป็นทางที่ดีที่จะช่วยผู้คนให้ปรับพฤติกรรมไม่ให้ทำลายชั้นบรรยากาศของโลกค่ะ บทความเมื่อสักครู่นะคะอาจจะดูยาวไปหน่อยค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคะรวมถึงบทความนี้ยังให้คำศัพท์ใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์เหล่านี้กันเลยนะคะเพราะว่าติวเตอร์ได้รวบรวมมาให้แล้วละค่ะคำแรกนะคะ global warming ภาวะโลกร้อนคำที่สอง temperature อุณหภูมิ คำที่สาม planet แปลว่าดาวเคราะห์ ต่อมานะคะ greenhouse effect ภาวะเรือนกระจก atmosphere ชั้นบรรยากาศโลก carbon dioxide เรารู้จักกันดีค่ะ นั่นก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ methane แก๊สมีเทน phenomena ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ contribute สนับสนุน solar variation การผันแปรของดวงอาทิตย์ volcanic eruption การปะทุของภูเขาไฟ pollution vehicle มลภาวะที่เกิดจากยานพาหนะค่ะ industry อุตสาหกรรม fossil fuels น้ำมันเชื้อเพลิงที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์ค่ะ Energy พลังงาน Factory โรงงานอุตสาหกรรม Deforestation การทำลายป่า Deplete การทำให้สูญเสีย Generate การผลิต Increase การเพิ่มขึ้น Severe รุนแรง Climate อากาศตามฤดูกาล Ice cap แผ่นน้ำแข็ง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกับติวเตอร์กันสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับบทความที่เราเพิ่งเรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ What is the global warming refer to? ภาวะโลกร้อนหมายถึงอะไร เอาละค่ะทุกคนเขียนคำตอบลงในสมุดของทุกคนได้เลยนะคะ หวังว่าจะเขียนแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคำตอบจะเหมือนกันหรือเปล่า คำตอบของติวเตอร์นะคะ It refers to the rise in the average temperature of the planet. หมายความว่าการเพิ่มขึ้นของค่าเฉลี่ยอุณหภูมิโลกค่ะ คำถามที่สองนะคะ What are the main greenhouse gases? อะไรคือแก๊สหลักของเรือนกระจก เขียนคำตอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน และคำตอบนะคะก็คือ carbon dioxide and methane ค่ะ คำถามที่สามนะคะ What are the main causes of global warming? อะไรคือสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อน คำตอบนะคะ The main causes of global warming can be broadly categorized into two groups: natural causes and human causes. ก็คือสาเหตุหลักนะคะของภาวะโลกร้อนสามารถแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆ คือเหตุที่เกิดจากธรรมชาติ แล้วก็เหตุที่เกิดจากมนุษย์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อสุดท้ายจากบทความนี้นะคะ คำถามคือ How to prevent global warming? เราจะป้องกันภาวะโลกร้อนได้อย่างไร ต้องบอกก่อนนะคะว่าข้อนี้ไม่มีผิดหรือว่าไม่มีถูกนะคะ เพราะแต่ละคนนะคะจะมีไอเดียช่วยเหลือโลกที่แตกต่างกันค่ะ ถ้านักเรียนเขียนเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูคำตอบของติวเตอร์กันค่ะ คำตอบของติวเตอร์นะคะ ก็คือ helping people modify behavior which harm the atmosphere มันก็คือการช่วยเหลือผู้คนนะคะ ให้ปรับพฤติกรรมที่ทำลายล้างชั้นบรรยากาศค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มีใครที่ตอบใกล้เคียงกับติวเตอร์บ้างหรือเปล่า ก็หวังว่าจะมีนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันที่ประโยคเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะคะ ซึ่งติวเตอร์ได้เตรียมมาให้ทุกคนค่ะ สำหรับประโยคเหล่านี้นะคะ เราสามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์ รวมถึงโครงสร้างประโยคไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยดีไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเลยค่ะ ten lies about causes of global warming สิบ ประโยคที่เกี่ยวกับสาเหตุของภาวะโลกร้อน one. Global warming refers to the heating up of the planet due to many reasons. ภาวะโลกร้อนนั้นเกี่ยวกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นของโลก ซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุ two. Most of the causes of global warming are due to human activities. สาเหตุส่วนใหญ่ของภาวะโลกร้อนเกิดจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ three. Human beings must take responsibility for causes global warming and climate change. การเป็นมนุษย์นั้นนะคะต้องรับผิดชอบที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนและสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป four. Greenhouse gases play an enormous role in global warming as they entrap heat and cause the Earth's temperature to rise. ก๊าซเรือนกระจกนะคะเป็นสาเหตุหลักในเรื่องของภาวะโลกร้อน ซึ่งเกิดจากที่พวกมันกักเก็บความร้อนและเป็นเหตุให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น five. Burning fossil fuel for electricity, running of vehicle, et cetera is a cause of global warming. การเผาเชื้อเพลิงเพื่อไฟฟ้าหรือเพื่อยานพาหนะและอื่นๆ เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน six. Running of factories produces tons of toxic fumes, which add to global warming, as there are industry with factory all around the world. การจัดการของโรงงานต่างๆ ผลิตควันพิษหลายตัน ซึ่งเพิ่มภาวะโลกร้อน ซึ่งก็มีอุตสาหกรรมต่างๆ กับโรงงานอยู่ทั่วโลกเลยล่ะค่ะ Seven. Farming is a surprising cause of global warming, as livestock produce methane and some fertilizer produce nitrous oxide, both of which are greenhouse gases. การทำฟาร์มก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจจากการเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนนะคะ เพราะปศุสัตว์ผลิตแก๊สมีเทน และพวกปุ๋ยก็ผลิตไนตรัสออกไซด์ ซึ่งทั้งคู่นะคะเป็นก๊าซเรือนกระจก Eight. Deforestation is a leading cause of global warming as it enables more carbon dioxide to remain suspended in the atmosphere. การตัดไม้ทำลายป่าเป็นสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อน เพราะมันสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจะค้างอยู่ในชั้นบรรยากาศ Nine. As humans are the main cause of global warming, we must not ignore and realize that global warming is real and very harmful. เนื่องจากมนุษย์เป็นสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อน พวกเราต้องไม่เพิกเฉยและเข้าใจว่าภาวะโลกร้อนคือเรื่องจริงและเป็นอันตรายมากๆ Ten. We must take steps in our everyday life to curb global warming to the best of our abilities, including planting saplings, using public transportation, et cetera. พวกเราต้องรับผิดชอบในชีวิตทุกๆวันในการควบคุมภาวะโลกร้อน ด้วยความสามารถที่เรามี รวมถึงการปลูกต้นกล้า ใช้รถโดยสารสาธารณะและอื่นๆ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะคะ หรือว่า global warming เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ข้อมูลแน่นมากเลยใช่ไหมคะ หวังว่ายังไม่เครียดกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เรามาดูเฉลยสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่ง Which of the following is not a climate change? A. Flooding. B. Melting ice caps. C. Earthquake. D. Greenhouse effect. ข้อที่หนึ่งนะคะ Which of the following is not a climate change? ข้อไหนที่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศค่ะ A. Flooding น้ำท่วมนะคะ B. Melting ice caps ก็คือการละลายของน้ำแข็งนะคะ C. Earthquake แผ่นดินไหว D. Greenhouse effect ก็คือภาวะเรือนกระจกนั่นเองนะคะคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้นะคะที่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศก็คือข้อ C ค่ะ earthquake แผ่นดินไหวไม่เกี่ยวกับสภาพอากาศค่ะ ข้อที่สอง Using cloth bags instead of plastic bags means to stop A. The planet B. Temperature C. Global warming D. Vehicle. ข้อที่สองนะคะ เติมคำในช่องว่างนะคะ Using cloth bags instead of plastic bags mean to stop จุดจุดจุดการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกหมายถึงการหยุดอะไรคะ A. The planet คือดาวเคราะห์นะคะ B. Temperature อากาศนะคะ หรืออุณหภูมิ C. Global warming ภาวะโลกร้อน D. Vehicle ก็คือเครื่องยนต์นะคะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C ค่ะ global warming หมายถึงการหยุดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ ข้อสาม Climate change is the most serious to our A. Industry B. Pollution C. Greenhouse effect D. Planet. เฉลยข้อที่สามนะคะ Climate change is the most serious to our จุดจุดจุดสภาพอากาศนะคะ เปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่จริงจังมากกับอะไรของพวกเราคะ A. Industry อุตสาหกรรม B. Pollution มลภาวะ C. Greenhouse effect ภาวะเรือนกระจก หรือ D. Planet ดาวเคราะห์ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ถ้าใครตอบข้อ D planet นะคะ ถูกต้องเลยดาวเคราะห์ของเราค่ะ ข้อสี่ Volcanic eruption is one of the causes of global warming. A. Natural B. Average C. Several D. Various.
ข้อที่ สี่ นะคะ Volcanic eruption is one of the จุดจุดจุด causes of global warming. การปะทุของภูเขาไฟนะคะ คือหนึ่งในเรื่องของอะไรคะ ที่เป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อน A นะคะ natural ธรรมชาตินะคะ B average ค่าเฉลี่ย C several ประปรายนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่าง D various หลายอย่างนะคะคำตอบที่ถูกที่สุดสำหรับข้อ สี่ นะคะ ก็คือข้อ A natural ค่ะ การปะทุของภูเขาไฟนะคะ คือหนึ่งในเรื่องของธรรมชาติที่เป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ ข้อ ห้า Which one is not the cause of global warming by human? A. Produce gas carbon dioxide. B. Solar variation. C. Produce smoke from industries. D. Release methane by mining. และข้อที่ ห้า นะคะคำถาม Which one is not the cause of global warming by human? ข้อไหนที่ไม่ใช่สาเหตุของภาวะโลกร้อนที่เกิดจากมนุษย์นะคะ ข้อ A produce gas carbon dioxide ก็คือการผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง ข้อ B solar variation นะคะ เกี่ยวกับพลังงานของแสงอาทิตย์นะคะ C produce smoke from industry ก็คือสร้างควันนะคะจากอุตสาหกรรม D release methane by the mining นะคะ ก็คือการปล่อยแก๊สมีเทนนะคะจากการทำเหมือง สำหรับใครนะคะที่ตอบข้อ B solar variation นะคะ ถูกต้องเลยนะคะ มันคือการผันแปรของแสงอาทิตย์ มันเป็นเรื่องของแสงอาทิตย์นะคะ ไม่ถือว่าเป็นสาเหตุของการเกิดภาวะโลกร้อนโดยมนุษย์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกคนจะสนุกแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาโรคของเรากันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะติวเตอร์ตูนและ English Social Life ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคมต้องขอลาไปก่อนค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งนะคะใน อี พี หน้า วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับภาษาอังกฤษค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันค่ะ